รอรอยฝั่ง โอ้ ต้องรอฝั่งนี้มา เดี๋ยวมาอีกฝั่งนึงมันต้องต้องถอย
ตอนนี้ผมอยู่ที่คลองมอนนะครับ คลองมอนเนี่ยเป็นคลองขุด ที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับเข้ามาทางเขตบางกอกน้อยบางกอกใหญ่ยาวประมาณสามกิโลน่าสนใจมากนะครับคลองแห่งนี้ เพราะว่า ชาวบ้านริมฝั่งคลองเนี่ยยังรักษา ชีวิตความเป็นอยู่แบบโบราณเหมือนเดิมนะฮะโอ้รถไฟฟ้าผ่านน่าสนใจไหมฮะกำลังพูดถึงคลองโบราณคลองมอนเนี่ยมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินผ่านนะครับจากท่าพระ ไปทางบางซื่อจะเห็นนะครับว่าเมืองมีการพัฒนา แต่ถึงพัฒนาอย่างไรเนี่ยการอนุรักษ์วัฒนธรรม ของ ชาวบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่ยังจำเป็นต้องคงอยู่ วันนี้มาลงพื้นที่มาหลายเขตนะครับ มาดูทั้งเขตบางกอกน้อยเขตบางกอกใหญ่ตลิ่งชันภาษีเจริญ บอกตรงๆนะครับว่าพื้นที่ธนบุรีนั้นมีอะไรมากกว่าที่ทุกท่านคิดทุกท่านจินตนาการนะครับยังมีความหลังของความเป็นอดีตอยู่ ยังมีความสวยงามของวัฒนธรรมที่บ้าน วัดยังมีความผูกพันอยู่ข้างๆนี่เป็นวัดโพเรียงเราผ่านวัดครุฑนะครับ มีหลายวัดครับแถวๆนี้ในคลองมอนชื่อก็บอกคลองมอนนะครับแสดงว่าในอดีตเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของพี่น้องชาวมอญที่ย้ายมาอยู่ในรอบ พระนครกับรอบธนบุรีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปลงพื้นที่ อยากให้ท่านเห็นนะครับว่ากรุงเทพมหานครมีอะไรที่น่าสนใจมากมายกว่าที่ท่านคิดอีกเยอะ ใครจะเชื่อนะครับว่ารถไฟฟ้าข้ามถนนจรัญสนิทวงศ์แล้วก็ตัดผ่านคลองมอนเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านที่น่าสนใจนะครับในฐานะวิศวกรคนหนึ่งเห็นบ้านแห่งนี้แล้วนะครับอยากจะไปคุยเลยว่าคุณลุงครับเราจะทำยังไงดีกับบ้านหลังนี้ดี เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ